วันแรกของ patch ใหม่ ห้าจุดศูนย์ เมือง Natlan นอกจากพื้นที่ใหม่ตัวละครใหม่ทั้ง ห้า ดาวและ สี่ ดาวแล้ว ยังมีอะไรใหม่บ้าง กดไลค์กด sub ช่องผม แล้วไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกของการออกมาเผยโฉมเมืองใหม่ map ใหม่แผนที่เมืองไฟ Natlan ที่นักเดินทางอย่างพวกเรารอคอยกันมานานแสนนานนะครับแต่ว่าการเข้ามาของ patch ห้าจุดศูนย์ วันแรกวันนี้จะมีอะไรใหม่มาอัปเดตได้บ้างนั้น เราไปดูจุดแรกกันก่อนเลยครับนั่นคือกล่องจดหมายนั่นเองเป็นธรรมดานะครับที่วันแรกของการอัปเดต patch ใหม่นั้นในกล่องจดหมายจะมีรางวัล Primogem สำหรับการอัปเดต patch ใหม่และการชดเชยการปรับปรุงต่างๆซึ่งใน patch ห้าจุดศูนย์ วันแรกนี้นะครับพอกดเข้ามาในกล่องจดหมายแล้วก็จะได้พบกับแบบสำรวจการเล่นเกมที่มีรางวัลให้สำหรับผู้ที่เข้าไปกรอกข้อมูลจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ Primogem ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นรางวัลชดเชยการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ให้มา สามร้อย Primogem และรางวัลการชดเชยการแก้ไขปัญหาเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ อีก สามร้อย Primogem ครับ ส่วนจดหมายคำอธิบายปรับปรุงชื่อเสียง อันนี้จะให้มาเป็นโมลานะครับ ทั้งหมดก็ หนึ่งแสน โมลาถ้วน ส่วนอีกฉบับนะครับนั่นคือจดหมายขอบคุณแด่นักเดินทางทุกท่าน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ อันนี้จะได้รับ สองร้อย Primogem รวม ห้า วันเป็น หนึ่งพัน Primogem ครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้เข้ากล่องจดหมายมากดรับไปทั้งสิ้น แปดร้อย Primogem ครับ และก็ยังได้อาวุธใหม่สี่ดาวทั้งหมด สาม ชิ้น เป็นดาบใหญ่หอกและก็อาวุธสื่อเวทพร้อมทั้งวัสดุอัพตัวละครและก็อาวุธด้วย อันนี้จะเป็นรางวัลจากกิจกรรมบนหน้าเว็บไซต์ออกเดินทางประเทศแห่งไฟนั่นเองครับ ทีนี้นะครับพอมาจากกล่องจดหมายแล้วนะครับที่หน้าเมนูไพมอนเราจะเห็นเครื่องหมายสีแดงปรากฏอยู่ที่ด้านหลังตัวเลข rank ผจญภัยครับนั่นหมายความว่านักเดินทางที่มี rank ผจญภัยอยู่ที่เลเวลหกสิบทุกคนสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วครับโดยสามารถไปทำ quest เลื่อนขั้นระดับโลกเพื่อเผชิญหน้ากับการท้าทายที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนะ ต่อไปนะครับเป็นการกดรับเครื่องแปลง Artifact ครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะสามารถสร้าง Artifact หรือสกัด Artifact ให้เป็นวัสดุเสริมพลัง Artifact นั่นเองและเมื่อเข้ามาในเมนู Artifact แล้วนะครับด้านล่างก็จะเห็นคำว่าเมนูสลายครับนั่นหมายความว่าเราสามารถเลือก Artifact มาใช้สำหรับการสลายได้โดยการสลาย Artifact จะย่อยให้กลายเป็นวัสดุเสริมพลัง Artifact เช่นเดียวกันครับ ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ภาพรวมกิจกรรมกันบ้างครับสำหรับหน้าแรกเมื่อเปิดมาก็ว้าวแล้วครับนั่นคือกิจกรรมสู่เส้นทางจุดประกายเพลิงปราณที่จะเปิดโอกาสให้นักเดินทางนั้นได้เลือกตัวละครห้าดาวโดดเด่นมาหนึ่งตัวฟรีโดยสามารถเลือกเชิญได้เลยครับว่าเราชอบตัวละครไหนก็เชิญตัวละครนั้นได้เลยเลือกกันได้ตามอำเภอใจเลยนะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองครับชื่อว่ากิจกรรมล่องลอยแห่งศิลปะโดยกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเดินทางนั้นได้ออกท่องเที่ยวไปยังดินแดนของเมือง Natlan เพื่อหาแรงบันดาลใจครับโดยจะแบ่งกิจกรรมออกเป็นทั้งหมดสาม gameplay ด้วยกันนั่นคือร่างแท้กระแสเชี่ยวโดยใช้สัตว์คู่หูของเมือง Natlan ในการรวบรวมเหรียญท้าทายและไอเทมต่างๆภายในเวลาที่กำหนดครับ gameplay ที่สองดุเดือดสุดขีดที่จะให้นักเดินทางนั้นได้ท้าทายการเอาชนะศัตรูสุดแกร่งและ gameplay ที่สามรูปลักษณ์ประหลาดที่ใช้นักเดินทางนั้นได้สำรวจ Natlan ปลดล็อกเสา Street of the Seven และจุดชมวิวในสถานที่ต่างๆรวมถึงของพิเศษในเมือง Natlan ด้วยครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกรายละเอียดการทำกิจกรรมรวมถึงของรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมลูกข่างสะเทือนฟ้าครับกิจกรรมนี้นะครับสามารถเชิญตัวละครสี่ดาวอย่างน้องคาซิน่าได้ด้วย ต่อไปเป็นกิจกรรมทดสอบพรสวรรค์ที่มีตัวละครใหม่มาให้ทดสอบกัน อย่างน้องมูลนีและตัวละคร rerun อย่างคาเซฮะพร้อมตัวละครสี่ดาวตัวใหม่อย่างคาจิน่าและก็สี่ดาวเก่าอย่างซินหยาและก็เบนเน็ตครับของรางวัลนะครับจะได้เป็น สี่สิบ Primogem และก็วัสดุอัพตัวละครนั่นเอง ต่อไปเป็น quest เทพเจ้าครับ ดอกไม้ผลิบานบนเส้นทางแผดเผา โดยใน quest เทพเจ้าตั้งแต่ patch ห้าจุดศูนย์ ไปนี้นะครับ หากนักเดินทางทำ quest ภายในเวลาที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลเป็น ห้าร้อย Primogem ด้วยครับ และต่อไปกับกิจกรรมสายน้ำที่หวนคืน โดยจะให้นักเดินทางนั้นได้สำรวจเผ่าวาลีให้เข้าใจประเพณี และก็ขนบธรรมเนียมของเผ่าครับ กิจกรรมนี้นะครับมีของรางวัลเป็น หกสิบ Primogem และและวัสดุอัพตัวละครอย่างมูลานีด้วยครับ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมเปิดพื้นที่ใหม่อย่างกิจกรรมที่มีชื่อว่า ดินแดนแห่งหินหลากสีและน้ำพุเพลิง เปิดแผนที่ใหม่เมือง Natlan นั่นเองครับ และบอสใหม่นั่นคือขนนกปฏิญญา โดยจะ drop เป็นวัสดุอัพตัวละครนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็น บี พี ครับ โดยตั้งแต่ patch ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป เราสามารถเลือกหมวดหมู่ของรางวัลพื้นฐานได้ สาม อย่างครับ ใครไม่อยากได้โมลา ก็เลือกเอาของรางวัลอย่างอื่นได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกยืนยันแผนในอนาคต หรือถ้าหากว่ายังต้องการเลือกใน patch ใหม่ต่อไป ก็ไม่ต้องคลิกตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันแผนได้เลย ก็จะเข้าสู่หน้า บี พี ที่รางวัลก็เป็นไปตามแผนที่เราเลือกนั่นเองครับ โดยที่ผมไม่ได้เลือกโมลามา ดังนั้นของรางวัลในนี้จึงไม่มีโมลาให้นั่นเอง ต่อไปนะครับก็เข้าสู่ของสำคัญใน Genshin Impact ครับ นั่นก็คือกาชานั่นเองครับ โดยตู้แรกนะครับจะเป็นน้องมูลนีสาวน้อย Natlan ธาตุน้ำสีเวทครับ ตัวละครแรกของเมือง Natlan เลย อีกตู้หนึ่งนะครับจะเป็นคาเซฮะ rerun และก็ตู้อาวุธที่ปรับวิถีแห่งเทพใหม่ จากที่ค่าชะตาสองเปลี่ยนมาเป็นค่าชะตาหนึ่งนั่นก็เหมือนกับตู้ตัวละครเลยนะครับที่เมื่อหลุด rate ไปหนึ่งครั้งก็จะการันตีหน้าตู้ครั้งต่อไปทันที แต่ว่าตู้กาชาตัวละครนั้นยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะว่าตู้กาชาตัวละครนั้นมีระบบคว้าแสงดาวเข้ามา ซึ่งก็คือระบบที่จะมาเพิ่มโอกาสให้สำหรับคนที่กดหน้าตู้กาชาแล้วได้ตัวละครหน้าตู้ในครั้งก่อนครับ เมื่อมากดในครั้งที่ไม่มีการันตีเลย ระบบคว้าแสงดาวนี้ก็จะมาเพิ่มค่าการันตีให้นั่นเองครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสหลุด rate เลยนะครับ แต่ว่าลดโอกาสหลุด rate ให้น้อยลงนั่นเองครับ และนี่ก็คือวันแรกของ patch ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ช่องผมไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตกันนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ